สวัสดีครับ Fund Today by KTAM หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ขึ้นเดือนหกแล้วนะครับ เมื่อข้อมูลสำคัญข้อมูลเศรษฐกิจนะครับของสหรัฐ Job Openings ยอดเปิดรับสมัครงานใหม่ของสหรัฐพุ่งสวนคาดการณ์ ทะลุหลัก สิบ ล้านในเดือนเมษายนนะครับ เพิ่มความคาดหวัง ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี อีก สอง สัปดาห์ข้างหน้าวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนา โดยความน่าจะเป็นที่สถิติ Fed Watch ทู เนี่ย พุ่งทะลุ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างวัน แต่หลังจากนั้น เพียงไม่กี่อึดใจนะครับ คนนี้ก็มา ไม่ต้องรอให้ Black Out เขาก็พูดแล้วพูดพร้อมๆกับเจ้าหน้าที่เฟดซึ่งเอ่อจะพูดได้ถึงวันศุกร์เนี่ยนะ นิก ทิมิรอส Fed Whisperer นักข่าววงในเฟดนั่นเองนะครับ ทวีตข้อความเผย เฟดจะย้ำแผน slow down หรือว่า ลด speed การขึ้นดอกเบี้ยนะ เขามีแผนอย่างนี้ บอกไว้ตั้งนานแล้ว นะ จะย้ำแผนนี้โดย คงดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนี่แหละ นี่เราขึ้นเดือนมิถุนายนนะ เฟดจะคงดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้ เขาใช้คำว่า skip นะ มีมีหลายความเห็นที่กระจัดกระจายอยู่ในบรรดากรรมการเฟด ฮอกสุดนะครับ ก็คือให้ขึ้นต่อเลยในเดือนมิถุนายน นะ บางคนก็บอกว่าให้ pause บางคนก็บอกว่าให้ skip ก็คือแบบเนี้ย นะ คือตรงกลางนะ skip ก็คือข้ามไป ข้ามเดือนมิถุนาไป มัน มัน มันให้เซนส์ว่ายังขึ้นดอกเบี้ยไม่จบนะ ยังขึ้นดอกเบี้ยไม่จบนะ ยังขึ้นได้อีก แต่ว่ามิถุนาเนี่ยด้วย risk management การบริหารความเสี่ยงเนี่ยแต่ข้ามไปก่อนก็คือคงดอกเบี้ย แต่ไม่อยากใช้คำว่า pause ไม่อยากใช้คำว่า hold เอาใช้คำว่า skip แปลว่าให้ความคาดหวังชัดๆหน่อยว่ายังขึ้นต่อได้นะ นะขึ้นอยู่กับข้อมูลนะครับ จะ skip แล้วก็เอ่อโพสต์ โพสต์คำให้สัมภาษณ์ของเจฟเฟอร์สันนะก็เป็นกรรมการคนหนึ่ง นะเพื่อเอามาเพื่อเอามาตอกย้ำ ก็เป็นการ skip นะครับ ถ้าข้อมูลตลาดแรงงานวันศุกร์นี้ไม่ร้อนแรงมาก ไม่มี blow blow off blow out ไอ ไอ job report นะ ถ้ามันไม่ออกมาแบบโอ้ยรุนแรงมากต้องขึ้นแน่ๆเนี่ยถ้ามันไม่มีอย่างนี้นะในวันศุกร์เนี่ย เอ่อ สิบสี่ มิถุนา จะจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยจะข้ามไปก่อนจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย นิกทิมิรอสพูดอย่างนี้ ก็เหมือนกับ ตลาดตีความนะว่า Big Big ในเฟด นะครับระดับ Big ในเฟดเนี่ยไม่ไม่ค่อยพอใจอยากจะปรับเปลี่ยนความคาดหวังอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ไม่อยากให้ตลาดคิดว่ามิถุนายนนี้จะขึ้นดอกเบี้ย นะอยากจะอยากจะรีบปรับความคาดหวังก่อนเลย ขณะที่ยังไม่ยังไม่ black out นี่แหละ นะแล้วก็ยังไม่รู้ข้อมูลตลาดแรงงานวันศุกร์ด้วย แสดงว่ารุนแรงมากนะว่าอยากอยากจะทำอย่างนี้จริงๆ อยากจะ pause อยากจะ skip เขาไม่ใช้คำว่า pause อยากจะ skip จริงๆ ตลาดก็ตอบสนองอย่างรุนแรงนะครับ โดยสะท้อนโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย สิบสี่ มิถุนาลดฮวบกว่าครึ่งนะครับ ลงมาเหลือแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง Job Job Opening Job Opening เนี่ย ทะลุ สิบ ล้าน ทำให้คนคิดว่าแน่ๆ เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย สิบสี่ มิถุนายนนี้ probability พุ่งขึ้นไปทะลุ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่พอนิกทิมิรอส ทวีตข้อความนี้ปุ๊บ จาก เจ็ดสิบ เกิน เจ็ดสิบ เนี่ยลดลงมาเหลือ สามสิบสอง เลย แปลว่าต่ำกว่า ห้าสิบ แล้ว คิดว่า ตอนนี้กรณีฐานก็คือ สิบสี่ มิถุนาคงดอกเบี้ย นะก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราสู้นะ เราบอกว่า ตอนที่ probability มันเกิน หกสิบ เนี่ย ผมบอกว่าเวอร์ไป ผมไม่เชื่อ แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยเราให้ เค ที Gold กับ เค ที Precious ด้วย นะอันนี้ก็คือ confirm ว่าใช่ว่ามัน pause นะผมผมบอกว่าใช้ใช้หัวข้อวันนี้เลยว่า skip มันก็คือ pause นั่นเองนะ แต่เป็นการ pause แบบมีลีลา pause โดยความให้บอกว่ายังขึ้นไม่เสร็จ แต่ pause มันก็คือ pause นะแปลว่าไม่มั่นใจแล้วว่าควรจะขึ้นต่อเปล่า อยากขอเวลาหายใจซะหน่อย นะอยากจะ pause แต่อยากขอเวลาหายใจซะหน่อยแล้วให้ confirm ถ้ามัน confirm ไปในทางที่เงินเฟ้อ slow down อย่างน่าพอใจเขาไม่ขึ้นต่อ ถูกไหมไล่ความคาดหวังที่บอกว่าจะขึ้นต่อก็จะต้องลดลด probability ลงอีก แปลว่าอะไร แปลว่าทองเนี่ยน่าจะมาแล้ว นะเราเอาทั้ง gold เราเอาทั้ง precious เลยนะครับ precious ซึ่งโดนตืบไปหนักเนี่ย คิดว่ากลับมาซื้อได้อีกแล้ว ผมกล้า call precious เลยนะ เออกล้าให้เข้า precious เลยนะ คือคิดว่า อ่าน่าจะใช่ละ pause ก็คือ pause อะ skip ก็คือ pause นะครับ นะอันนี้เคลียร์ได้เราเคลียร์ไปวันละเรื่องสองเรื่องเนี่ย นะเหนื่อยยังไงก็ต้องเคลียร์นะสวนเออก็วิ่งสวนเลน เหมือนขับรถสวนเลนหลายเลนเลย นะแต่วันนี้อันนี้เคลียร์ละคือเฟดน่าจะ pause จริง หากเจาะไส้ในกลับไปที่ job openings นะครับ นะเจาะไส้ใน job openings นะที่ของ โจส เนี่ยเดือนเมษา ซึ่งมันข้อมูลมันก็เก่านะ เป็นข้อมูลเดือนเมษาอย่างแรกข้อมูลมันเก่า อย่างที่สองจะพบว่ามีรายละเอียดบางจุดที่บ่งชี้ว่าตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยคลายความร้อนแรงบ้างแล้ว เช่น quit rate อัตราการลาออก <coughs> ปรับตัวลงจนใกล้เคียงกับช่วงก่อนโควิดแล้ว ไอ้ job opening เนี่ยไอ้ไอ้ตำแหน่งงานเปิดใหม่เนี่ยมันเยอะจริงนะมันมันเยอะมากจริงนะถึงลดลงมาแต่เยอะมากจริงแต่ว่าบางตัว quit rate มันลงมาใกล้ช่วงก่อนโควิดคืออะไรคนคนลาออก น้อยลง แปลว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจ เขาไม่ค่อยมั่นใจที่ที่จะที่จะออกที่จะเปลี่ยนงานแบบ job hopping อ่ะ ไม่ค่อยมั่นใจที่จะทำอย่างนั้นละ นะก็เป็นเพราะว่า อ่ามันก็มี lay off ในบางอุตสาหกรรมมันก็อ่าไอไอเรื่องของความมั่นใจที่จะเปลี่ยนงานง่ายๆเนี่ยมันน้อยลง นะมันก็ไอเรื่องนี้มันน่าจะ ช่วยช่วยชะลอการเพิ่มขึ้นของค่าจ้าง นะ อันนี้เป็นจุดที่จะบอกว่ามันไม่ได้มันลดความร้อนแรงลงมาบ้างแล้วข้อมูลมันก็เดือนเมษา นะมีข้อมูลบางอย่างที่เป็น low profile ผมหาไอ้เนี่ยไม่เจอ job post มั้ง job posting นะมันมันเดือนพฤษภานะเดี๋ยวฮะถ้าหาเจอจะแปะเพิ่มให้ เออผมหาไม่เจอเช้านี้ นะถ้าหาเจอแปะเพิ่มให้แต่คิดว่าคงจำไม่ผิดอะ ไอ้ job posting เดือนเดือนพฤษภาเนี่ยข้อมูลที่มัน low profile กว่านี้มันบอกว่ามันมันลดลงคือคือถ้าถ้าเห็นถึงเดือนพฤษภาเนี่ย ความร้อนแรงมันจะลดลงอีกคือ slow down job เนี่ยมัน slow down นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันศุกร์นี้คือสำคัญมาก คือมัน slow down อย่างพวกข้อมูล low profile มันบอกนะ มันจะ confirm เลย และ probability ที่ยังเหลืออยู่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี่จะลดลงมาอีกลงใกล้ศูนย์นะ ก็คือมิถุนาไม่ขึ้นดอกเบี้ยเห็นไหมนี่เป็นตัวอย่าง ในช่วงไม่ถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่บอกว่าเราจะสู้เรื่องนี้ เราไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าเฟดจะขึ้นมิถุนาผมว่าเวอร์ไปตลาดแต่เดิมเนี่ยคิดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยง่ายๆปีนี้แต่สวิงกลับมาก็ผิดอีก บอกว่าจะขึ้นมิถุนาก็ผิดอีกอันนี้ correct กลับมาอีกบอกว่าไม่ขึ้น ใช่ไหมตลาดมันผิดเสมอนะหลายๆหลายๆที่เลยมันไม่ได้ผิดทุกทุกเรื่องอ่ะ แต่มันมีที่ผิดเสมอเลยแล้วเราเราเห็นว่ามีที่ผิดแล้วเราเห็นแย้งเนี่ยก็สวนมันเข้าไป นะครับบางครั้งใช้เวลาสั้นๆแบบนี้ไม่กี่วัน บางครั้งใช้เวลายาวนานหลายเดือนหรือเป็นปี นะแต่ชีวิตชาวสวนมันก็อย่างนี้นะครับนะมันมันต้องอดทนนะไม่งั้นคุณเป็นชาวสวนไม่ได้ไม่งั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนสไตล์ไปเล่นโมเมนตัมแต่ว่าตัดสินใจคิดให้ดีๆว่าเราเป็นใคร นะผมผม contrarian ผมชัดเจน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องทน นะครับ บางทีมันก็เร็วๆอย่างเงี้ยก็มีนะบางทีมันก็ช้านะครับ แต่ว่า ตลาดมันไม่ make sense แบบนานนานได้เร็วได้มันแล้วแต่เรื่องนะ ความคาดหวังเงินเฟ้อไม่ได้รายงานมานานมาก แต่ว่าอันนี้สะดุดตาจริงๆ ความคาดหวังเงินเฟ้อ five year break even inflation คือความคาดหวังเงินเฟ้อเฉลี่ย ห้า ปีข้างหน้านะถือว่าเป็นระยะใกล้นะ ปรับตัวลง ห้า basis point ปิดเมื่อวาน เหลือแค่ สองจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายเงินเฟ้อของเฟดซึ่งเหมือนกับว่าจะจะค่อนข้างล้าสมัยไปแล้ว มีคนบอกว่าล้าสมัยไปแล้ว นะ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยล้าสมัยไปแล้ว แต่ว่าความคาดหวังเงินเฟ้อ ห้า ปีข้างหน้าตอนนี้เหลือแค่ สองจุดศูนย์เจ็ด มันใกล้ สองเปอร์เซ็นต์ มากๆเลยนะ ผิดหูผิดตามาก ผมเลยไปดูกราฟไปดูกราฟของเซนต์หลุยส์เฟดเนี่ย ปรากฏว่า สองจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ปิดเมื่อวานเนี่ยมันเป็น new cycle low เลยนะ คือตั้งแต่เกิดปัญหาเงินเฟ้อมา สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะ ไปปัญหาเงินเฟ้อหนักมากปีที่แล้ว แล้วจน peak แล้วจน slow down มาเนี่ย ความคาดหวังเงินเฟ้อตัวนี้ five year break even เนี่ย มันขึ้นสูงไป peak นานละ แล้วก็ลงมา แต่ว่ามันลงมาตันๆอยู่แถวๆ สองจุดหนึ่ง สองจุดศูนย์เก้า อะไรประมาณนี้ แล้วก็เหมือนกับว่าจะเหมือนกับว่าจะเป็นฟลอร์นี่มันทะลุพรวดลงมานะ มันมันหล่นพรวดลงมา สองจุดศูนย์เจ็ด เป็น new cycle low ตั้งแต่ขาลงมาตรงนี้ลงทำ new low แล้วมันต่ำสุดตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าย้อนกลับไปให้พ้น cycle อันนี้ สองจุดศูนย์เจ็ด เนี่ยต่ำสุดตั้งแต่มกราสองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ คือเหมือนกลับลงไปถึงก่อนที่จะเกิดปัญหาเงินเฟ้อเลย Five year break even inflation มันเหมือนคล้ายๆจะบอกว่าไอ้ปัญหาเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยมัน มันมันอาจจะมันอาจจะจบจริงแล้วก็ได้ แต่มีสิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับว่ามันมี structural inflation ก็คือ มันจะลดไปมากกว่านี้มันมันไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะ เอ่อหมายหมายถึงในแง่ของเฟดนะเฟดเนี่ยไม่น่าจะทำอะไรเข้มงวดไปมากกว่านี้ละมันค่อนข้าง make sense มากๆ ที่เขาจะ pause แล้ว pause แบบมีลีลาก็เรียกว่า skip นะแล้วทิ้งติ่งไว้นิดนึงบอกว่าไม่จบนะครับอันนี้เอาให้จบมาเลยนะ ว่า pause จริงๆ เฟด pause จริงๆทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น เฟด pause จริงๆทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับ ข้ามไปดูทางฝั่งยุโรปกันบ้าง มีอะไรที่มัน confirm คล้ายๆกันสอดคล้องกันมากเลย เยอรมนีรายงานเงินเฟ้อเดือนพฤษภา ชะลอลงมาก อันนี้ข้อมูลใหม่ เดือนพฤษภาเลยนะชะลอลงมากเงินเฟ้อเยอรมัน สอดคล้องกับอีกหลายประเทศยูโรโซน รู้สึกว่ามีมีแค่ อิตาลีมั้งที่ที่สวนขึ้นมา นอกนั้นฝรั่งเศสสเปนอะไร เงินเฟ้อชะลอหมด นะเยอรมันนี่พี่ใหญ่ ชะลอลง confirm <coughs> นะ สามในสี่อ่ะสามในสี่ Big Four นะครับของยูโรโซนชะลอ ช่วยคลายแรงกดดันให้ อี ซี บี ถึงขนาดคาดกันในตลาดพาดหัวเลยบอกว่าดอกเบี้ยยุโรปเนี่ยใกล้จบรอบขาขึ้นแล้ว ยุโรปนี่เดี๋ยวนี้ก็ไม่นับอังกฤษนะมันคนละเรื่อง นะจะเห็นว่ายิวพันธบัตรก็ลงมาแรงๆอย่างอย่าง ตอนนี้ที่ผมเทียบกันน่ะ ที่มันตัดกันนะ คือยิวพันธบัตรสิบปีของ ยู เค สหราชอาณาจักรอังกฤษเนี่ย เอ่อจากที่มันตัดขึ้นไปสูงกว่าอิตาลี ยู เค สูงกว่าอิตาลีนี่เป็นเรื่องผิดปกตินะแต่ตอนนี้เป็นปกติใหม่ ยู เค ยังอยู่ประมาณ สี่จุดสอง สิบปีนะอิตาลีเนี่ยลงมาเหลือสี่ต้นๆละ นะมันเป็น dynamic ของเงินเฟ้อมันชัดเจนนะ ยู เค นี่แยกออกไปนะไม่ใช่ยุโรปละ นะก็เหลือยูโรโซนเนี่ยเรียกว่าชะลอลงจริงๆ เอ่อเป็นพัฒนาการที่ดีนะครับแล้วก็ อี ซี บี เหมือนกับว่าจะไม่ต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยขนาดเงินยูโรเนี่ย อ่อนค่าลงมาต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เลย เรียกว่าเร็วมากนะก่อนหน้านี้ยังไม่ไม่กี่สัปดาห์นี่ยัง หนึ่งจุดหนึ่ง กว่าเลยตอนนี้ต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แล้ว เป็นปัจจัยหนึ่งที่ดันดอลลาร์ขึ้นมาแต่พอ มันดันดอลลาร์ขึ้นมาแต่พอเอ่อเอ่อนิกทิมิรอสโพสต์มาอย่างนี้แล้วดูเหมือนกับว่าเฟดจะ pause จริง นะแล้วไส้ในของ job openings มันก็ไม่ได้แรงมาก นะมันเหมือนกับว่า เอ่อ อี ซี บี ก็ใกล้จะสุดสุดทาง <coughs> ขึ้นดอกเบี้ยแล้วแล้วเฟดเหมือนจะ pause จริงๆเป็นภาพของอย่างน้อยเนี่ย Central Bank สองแห่ง ที่ค่อนข้าง <coughs> ค่อนข้างจะ dovish ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา dovish มากขึ้น เรียกผ่อนคลายลง นะสอง Central Bank หลักของโลกเนี่ยผ่อนคลายลงมันมันเป็นภาพที่ดีต่อ liquidity หรือสภาพคล่องในตลาด นะตลาดจะ ค่อนข้างเราค่อนข้างหายใจได้ดีขึ้นค่อนข้างจะจะสภาพคล่องเนี่ยกลับมาดีขึ้น มาดูข่าวดราม่ากันบ้างนะครับ ไม่ใช่การเมือง ไม่ใช่การเมืองบ้านเรานะข่าวดราม่าในโลกของน้ำมันโลกครับโอเปก สั่งแบนสื่อหลักอเมริกันหลายรายรวมถึง Bloomberg Reuters แล้วก็ Wall Street Journal เป็นของ Dow Jones นะ Bloomberg Reuters Wall Street Journal ก็คือ บิ๊ก บิ๊กเลยอะ ไม่ให้เข้าร่วมทำข่าวการประชุมกลุ่มผู้ผลิตน้ำมัน โอเปก เนี่ยครั้งใหญ่ ครั้งสำคัญนะครับณสำนักงานใหญ่กรุงเวียนนาวันอาทิตย์นี้ โอเปก จะมา meeting กันที่เวียนนา น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งหลัง หลังโควิดเป็นต้นมาก็จะมีออนไลน์บ้างมีประชุมกันแบบ ไม่ใช่ที่เนี่ยเข้าใจว่างั้นนะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งสำคัญถ้ามาประชุมกันอย่างนี้นะ ไม่ได้ออนไลน์ด้วยคิดว่าจะมี make decision บางอย่าง นะครับแต่ตลาดเนี่ยก่อนหน้านี้ เอ่อไม่กี่วันเนี่ยก็ยังคิดว่าจะไม่มีอะไรไม่ทำอะไร แล้วก็มีบรรยากาศที่กลิ่นที่ไม่ค่อยดีก็คือ ไอ้ยอด ผลิตของรัสเซียเนี่ยมันไม่ค่อยลง นะก็ก็คิดว่ามีความตึงเครียดระหว่างซาอุกับรัสเซีย ยังจับกันได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เขาหันหลังให้กันคุยกันไม่รู้เรื่อง ครั้งสุดท้ายเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย หันหลังให้กันแล้วกลับไปบ้านใครบ้านมันทำ price war นะผลิตน้ำมันมาท่วมตลาดเลยแล้วน้ำมันก็ลงพรวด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 เลย แต่ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะในครั้งนี้ นะก็มีหลายเงื่อนไข นะครับเพราะว่าถ้าตอนนี้ทำอย่างนั้นก็ตายหมู่นะมันมันไม่ไหวนะไอตัว งบประมาณของซาอุดิอาระเบียเองก็กลับมาขาดดุลแล้วก็ต้องออกบอนด์ ใช่ไหมในขณะที่เขาต้องต้องพัฒนาประเทศต้องการน้ำมันที่มันสูงกว่านี้ รัสเซียเองถ้าเกิดว่าหันหลังให้กับซาอุดิอาระเบียแล้วจะไปคบกับใคร เหลือจีนเขาก็ distancing ไม่มีใครแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องจับกันให้เหนียวแน่นนะผมคิดว่าเป็นเรื่องของทางเทคนิค เป็นเรื่องของเดือนแรกที่มันมีบางอย่างเอ่อที่ที่อาจจะเป็นปัจจัยบางอย่างเท่านั้นเองนะผมไม่เชื่อว่าจะมี cheating จะมี เอ่อการเอ่อคลายมือต่อกันนะในกลุ่ม โอเปก ยังต้องจับมือกันเหนียวแน่น โอเปก Plus เนี่ย อ่ามันมันไม่ได้นะนะตอนนี้ดูการประชุมแล้วกัน แล้วเขาก็แบนสามสื่อหลักของอเมริกา นะครับแล้วมันจะเป็นการประชุมที่ไม่มีอะไรเลยเหรอไปประชุมกันที่เวียดนามเป็นครั้งแรก โดย Financial Times นะครับซึ่งไม่โดนแบนเป็นผู้เผยแพร่ประเด็นดราม่าดังกล่าว อืมก็ Financial Times ก็เลยเข้าได้ นะครับ Fed Pause ค่อนข้างชัดดอลลาร์ก็น่าจะหยุดแข็งค่าปัจจัยแวดล้อมการลงทุนควรเข้าทางตามแผนที่เราวางไว้ เหลือเพียงหลักฐานเพิ่มเติมให้ตลาดกลับมามั่นใจการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนเรายังคงยืนยัน นะว่ามันควรเป็นแค่ soft patch คือการชะลอชั่วคราวบนเส้นทางแนวโน้มใหญ่ของการฟื้นตัวนะครับจีนเนี่ยมันไม่ฟื้นไม่ได้ ซึ่งเชื่อว่าหลักฐานเหล่านั้นเนี่ยที่จะยืนยันว่าเศรษฐกิจจีนฟื้นต่อเนี่ยน่าจะทยอยเข้ามาในไม่ช้า แต่ยังคงยึดเหตุผลแล้วสู้ต่อทุก position ทั้งโภคภัณฑ์จีนและเวียดนามนะครับบนสภาพคล่องที่เริ่มกลับมาก็จะช่วยช่วยเรามากขึ้นนะฮะในในวันนี้เลย ส่วนกองทุนติดดาวของเดือนนี้เข้าสู่เดือนมิถุนายนแล้วก็เป็น เค ที เวียดนามนะครับถ้าเหนื่อยนัก สำหรับจีนกับโภคภัณฑ์ซึ่งเดี๋ยวรอปัจจัยของจีนนะ <coughs> ปัจจัยของจีนเท่านั้นที่จะมาช่วยกู้ได้แบบจริงๆแล้วก็จะดึงกลับมาเราเชื่อว่าดึงกลับมาเข้าสู่ขาขึ้นเลย นะระหว่างนี้ก็เอาแบบที่สบายๆไปก่อน นะครับอยู่นอกเกม global macro นะสภาพคล่องกลับมาดอลลาร์หยุดแข็งค่าเวียดนามผมเชื่อว่าสบาย นะสบายเลยนะ แล้วก็เป็นตลาดใกล้เคียงประเทศไทยซึ่งไทยเนี่ยก็เชื่อว่ายังคงขมุกขมัว บนแรงเสียดทานของความไม่ชัดเจนทางการเมืองนะครับ นะนักลงทุนชาวไทยก็รู้จักตลาดเวียดนามอยู่แล้ว มีโอกาสไม่น้อยนะมีโอกาสไม่น้อยที่จะโยกเงินไปอย่างน้อยก็ชั่วคราวแหละแต่ว่าเวียดนามไม่ใช่ตลาดชั่วคราวนะครับ นะเป็นตลาดที่ลงทุนระยะยาวได้อยู่แล้วนะถ้าได้ เงินจากนักลงทุนไทยซึ่ง อาจจะหลบหลบไปบ้างบางส่วน จากตลาดไทยซึ่งไม่แน่นอนสูงนะในเวียดนามก็น่าจะดี เค ที เวียดนาม ก็เป็นกองทุนติดดาวสำหรับเดือนมิถุนายนย้ำกันย้ำกันอีกครั้งนะครับถึงช่วง คิว แอนด์ เอ ครับ นะ ถึงช่วง คิว แอนด์ เอ มาดูคำถามกันสักหน่อยนะ คุณน้ำสวัสดีครับทาง Facebook นะคุณสายชน อี อี น้ำมันลงทำไมข่าวหุ้นลง ว่าโรงกลั่นได้ประโยชน์นะครับ โรงกลั่นได้ประโยชน์อ๋อเดี๋ยว ในประเทศใช่ไหม ก็ เดี๋ยวลองโพสต์มาให้นะครับในเดี๋ยวไปคุยกันต่อในในเพจผมก็ได้หรือโพสต์เข้ามานะเดี๋ยวผมไปดูให้ว่าเอ๊ะทำไมในประเทศเป็นอย่างนั้น นะครับถ้าโรงกลั่นเหรอโรงกลั่นถ้าดูในโลกนี้ กำลังการกลั่นกำลังใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะและใหญ่ๆด้วย นะแล้วถ้า demand มัน strong จริงในรอบนี้อย่างที่เราคาดไว้จีนฟื้นอเมริกาไม่ถดถอยยุโรปไม่ถดถอย demand มันน่าจะดีแหละนะตามที่ ไอ อี เอ คาดการไว้ว่าน้ำมันจะ deficit เนี่ย รอบนี้ไอ้ margin ต่างๆกำไร มันน่าจะไปอยู่ที่ต้นน้ำมากยิ่งขึ้น นะเพราะว่าโรงกลั่นเนี่ยกำลังการกลั่นในโลกเนี่ยกำลังจะมามากขึ้นนะ ก็จะเป็นภาพที่แตกต่างจากปีที่แล้ว นะครับนะเนี่ยลองลองคุณสายชนลอง เอ่อลองแปะเข้ามาเอ่อคุยกันต่อบนเพจก็ได้นะเดี๋ยวดูให้นะครับ อ่าน่าจะเป็นเรื่องของในประเทศนะ ไม่เรื่องของในประเทศนะครับ คุณอภัยครับขอบพระคุณนะให้หัวใจมา สวัสดีครับคุณ เจ เอส เซ็ง Oil Energy ทยอยเก็บได้เลยไหม สภาพคล่องมาแล้ว Fed Pause นะครับก็เก็บได้ใครจะเก็งกำไร โอเปก Plus ไม่ว่ากันนะผมว่าเก็งได้เอ่อมีลุ้นได้แต่ว่า position ของเราไม่ได้ไม่ได้อยู่บนการเก็งระยะสั้นแบบนี้นะแต่ว่าถ้าใครอยากเก็งก็ก็ก็เก็งได้ นะเพราะว่ามันลงมาต่ำมากแล้วลงมาต่ำมากแล้วแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานเรา support นะครับก็อยากเก็งก็เก็งนะหรือหรือว่าซื้อถือยาวก็ได้ สำหรับ Oil Energy เราบอกว่าเราสู้ทั้งหมดก็คือ Energy Oil Mining นะ A Share China China Bond แต่ตอนนี้นาทีนี้เนี่ย ของจีนเนี่ยขอเป็น เค ที China นะ ขอเป็น เค ที China เพราะผมวัดผมวัดผมสวนกับ Global Macro Factor เลย เพราะฉะนั้นใช้ เค ที China นะตัวเดี่ยวๆไปเลย นะตอนนี้นะแล้วก็ เค ที เวียดนามเป็นกองทุนติดดาวนะครับก็ซื้อได้ทั้งหมดนะครับซื้อได้ทั้งหมดนะ โอเคครับ นะวันนี้คำถามอาจจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับมาดูตลาดกันสักนิดหนึ่ง แล้วจะ stabilize บ้างนะครับก็มันลงมาเยอะ นะจะไม่ได้เด้งรุนแรงอะไรเพราะว่าสีจิ้นผิงดูเขาก็ยังนิ่งนะ เอ่อหลีกทางให้ โอเปก กันซะหน่อยนะน้ำมันก็ฟื้นขึ้นมาเหนือหกสิบแปดนะครับเดี๋ยวนี้ย่านหกสิบปลายปลายเจ็ดสิบต้นต้นก็เป็นเรนจ์ของมันนะจนกว่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลง ส่วน เอ พี ไอ รายงานสต็อกน้ำมันอย่างไม่เป็นทางการเมื่อเช้ามืดวันนี้ บวกทุกตัวแปลว่าไม่ดี นะบวกทุกตัวแต่ว่ามันเป็นข้อมูลรายสัปดาห์เนี่ย มันลดลงมาเป็นเป็นหลักห้าล้านหกล้านสิบกว่าล้านหลายสัปดาห์เนี่ย มันจะมีบวกเพิ่มขึ้นมาบ้างก็ไม่น่าแปลกใจแล้วก็ข้อมูลจาก Gas Buddy ก็บ่งชี้ว่า เอ่อยอด ของการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ในช่วงหยุด Memorial Day ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยแรงนะลดลงประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆจากปี Memorial Day ปี สองพันยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ในแง่ของ demand ค่อนข้าง bearish ซะหน่อยแล้วก็มีอาจจะสอด <coughs> สัมพันธ์กับตัวเลข เอ่อสต็อกน้ำมันที่ออกมาในในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับว่าอ่าคิดว่ามันจะแรงแล้วมันไม่แรงเนี้ย demand สต็อกมันก็เลยเพิ่มขึ้นมาอ่าก็เป็นได้นะก็เป็นได้แต่มันเป็นแค่ data point เดียวในสัปดาห์เดียวนะสรุปอะไรไม่ได้เลยยังเชื่อว่าแนวโน้ม demand ของน้ำมันในปีนี้เนี่ยแซงหน้า supply แล้วนะตาม forecast ของ ไอ อี เอ นะครับ อ่า โอเคก็เก็บได้นะครับคุณเจเซงทั้ง oil ทั้ง energy ผมชอบเลยราคาเนี้ย ผมชอบราคานี้เลยนะ ปูเขายังเก็บอยู่อะ Warren Buffett ล่าสุดก็ ซื้อล่าสุดก็คือวันอังคารที่ผ่านมา Occidental Petroleum นะครับก็เขาก็เห็นราคาอย่างนี้เขาก็เคยบอกแล้วว่าตลาดให้ราคาอย่างนี้เขาซื้อไปเรื่อยสินะเขาคงเห็นอะไรก็สิ่งเดียวกันนี่แหละที่เราที่เราเห็นนะ Warren Buffett นะ นะครับ ต่อมานะครับ คุณบวรสวัสดีครับไม่ค่อยไอแล้ว <laughs> ขอบพระคุณฮะขอให้ร่างกายสมบูรณ์ไวๆครับขอบคุณมากเลยให้หัวใจมานะให้หัวใจกลับไปเช่นกันนะครับขอบคุณครับ พี่ที่มนครับแบ่งกี่ไม้ซื้อเวียดนามไชน่า ไม่ต้องเยอะคือ ถ้าด้วยราคานะไม่ต้องเยอะหรอกจะไม้เดียวเลยก็ได้ สามไม้ก็ได้แบบไม่ซับซ้อนนะครับราคานี้ผมชอบมากๆเลยทั้งคู่ นะคือราคาราคามันได้อะนะ สวัสดีครับพี่คุณฐานิดาครับ ทั้งจีน A share และ H share ระยะยาวโอเคไหม ตอนนี้ผมให้ความสำคัญกับเอ่อ เค ที China มากสุดนะครับ ด้วยสไตล์แล้วกันผมผมผมมองงี้ทั้งทั้งทั้งสองอันเนี่ยมันมันได้ทั้งตลาด onshore offshore A share H share มันได้ทั้งคู่นะ เอ่อด้วยด้วยราคานะเพียงแต่ว่าผมเลือกสไตล์ของกองคือ เค ที China มันเป็น flexible style เพราะฉะนั้นมันก็ มันน่าจะ cap capture ไอ้ upside อะไรได้เยอะกว่า กำลังคิดว่าควรซื้อ ไอ เอ็ม เอฟ แทนการถัวกองธรรมดา ไหม เค ที A Share เค ที China เน้นไปที่ เค ที China นะครับทุกทุกอันเลย นะ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็กองทุนเปิดนะ เค ที China นะครับนะตอนนี้นะ ขอบคุณครับคุณเจเซนขอบคุณมานะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยว ไปคลิปสั้นเลยกันนะ วันนี้ก็ใช้ชื่อว่า skip แปลว่า pause Job openings ยอดเปิดรับสมัครงานของสหรัฐพุ่งสวนคาดการณ์ทะลุหลักสิบล้านในเดือนเมษา เพิ่มความคาดหวังว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี อีกสองสัปดาห์ข้างหน้าวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายนนะครับ โดยความน่าจะเป็นที่สะท้อนใน Fed Watch ทู พุ่งทะลุ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างวันแต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่อึดใจ นิก ทิมิรอส Fed Whisperer นักข่าววงในทวีตข้อความเผยเฟดจะย้ำแผน slow down โดยคงดอกเบี้ยเดือนนี้ถ้าข้อมูลตลาดแรงงานวันศุกร์ไม่ร้อนแรงมากจบข่าว ตลาดตอบสนองอย่างรุนแรงกลับทิศเลยนะครับสะท้อนโอกาสเฟดขึ้นดอกเบี้ย สิบสี่ มิถุนาลดฮวบจาก เจ็ดสิบ กว่าเนี่ยลงมาเหลือแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงครึ่งแล้ว ตลาดกลับมาคิดว่าเฟดจะเฟดจะคงดอกเบี้ยในเดือนนี้ นะตามที่เราคาดไว้ หากเจาะไส้ใน Job Openings นะเดือนเมษาจะพบว่ามีรายละเอียดจากบางจุดนะครับที่บ่งชี้ว่าตลาดแรงงานสหรัฐคลายความร้อนแรงไปบ้างเช่น Quit Rate อัตราการลาออกปรับตัวลงจนใกล้เคียงกับช่วงก่อนโควิดแล้วคนไม่ค่อยกล้าลาออกแปลว่าค่าจ้างก็คงขึ้นช้าลง ความคาดหวังเงินเฟ้อ five year break even inflation ไม่ได้ดูมานานแต่เมื่อวานเตะตาจริงๆ ปรับตัวลงนะครับ five year break even ปรับลงไป ห้า basis point ปิดเมื่อวาน สองจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำ new cycle low นะครับต่ำสุดในวัฏจักรรอบนี้เลย และต่ำสุดตั้งแต่มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ดูเหมือนปัญหาเงินเฟ้อเงินเฟ้อจะไม่ใช่ปัญหาของเฟดอีกแล้ว ดูเหมือนเงินเฟ้อจะไม่ใช่ปัญหาของเฟดอีกแล้วมันสอดคล้องกับ คาดการณ์หรือสอง <coughs> สัญญาณที่เฟดต้องการสื่อว่า เดือนนี้ จะไม่ขึ้นดอกเบี้ย เยอรมนีนะครับรายงานเงินเฟ้อเดือนพฤษภาชะลอลงมาก สอดคล้องกับอีกหลายประเทศยูโรโซนทั้งฝรั่งเศสทั้งสเปน ช่วยคลายแรงกดดันให้ อี ซี บี ถึงขนาดคาดกันในตลาดว่าดอกเบี้ยยุโรปใกล้จบรอบขาขึ้นแล้วเช่นกันยุโรปนี่มันไม่รวม ยู เค นะเดี๋ยวนี้ นะดอกเบี้ยยูโรโซนดอกเบี้ย อี ซี บี อ่ะน่าจะใกล้จบรอบขาขึ้นเฟดก็จะ pause สภาพคล่องก็กลับมาในตลาด week นี้เราให้ เค ที Gold เค ที Precious เลยนะครับใครอยากซื้อลงทุนใครอยากเล่นเก็งกำไรแล้วแต่สไตล์นะครับของเบาหน่อยก็ เค ที Gold ของแรงม้าพยศก็ เค ที Precious เข้าได้ทั้งคู่ผมสบายใจที่จะเข้านะตรงนี้ทองดูสดใสมากๆเมื่อเฟด pause นะ skip แปลว่า pause นะครับแล้วก็ อี ซี บี เหมือนจะใกล้จบรอบขึ้นดอกเบี้ยแล้วทองนี่สบายตัว โอเปก สั่งแบนสื่อหลักอเมริกันหลายราย รวมถึง Bloomberg Reuters Wall Street Journal ไม่ให้เข้าร่วมทำข่าวการประชุมครั้งสำคัญณสำนักงานใหญ่กรุงเวียนนาวันอาทิตย์นี้ โดย Financial Times ซึ่งไม่โดนแบนนะครับเป็นผู้เผยแพร่ประเด็นดราม่าดังกล่าวในโลกของน้ำมัน เฟด pause ค่อนข้างชัดดอลลาร์ก็น่าจะหยุดแข็งค่าปัจจัยแวดล้อมการลงทุนควรเข้าทางตามแผนที่นักกลยุทธ์ เค แทม วางไว้ เหลือเพียงหลักฐานเพิ่มเติมให้ตลาดกลับมามั่นใจการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนยังรออยู่นะครับเรื่องนี้สำคัญที่สุด ซึ่งเชื่อว่าข้อมูลพวกนี้ที่จะสะท้อนเศรษฐกิจจีน ฟื้นต่อเนี่ยนะ น่าจะทยอยเข้ามาในไม่ช้ารวมถึงมาตรการต่างๆด้วยนะครับมันจำเป็นว่าจะต้องฟื้น เรายังยึดเหตุผลแล้วสู้ต่อทุก position ทั้งโภคภัณฑ์จีนและเวียดนามนะซึ่ง เค ที เวียดนามก็เป็นกองทุนติดดาวสำหรับเดือนมิถุนายนเน้นๆกันด้วยนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้คุยทุกวันฟันทุกเช้า Fund Today by KTAM สวัสดีครับ